สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีกลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกคิดเรื่องอะไรกันดีนะครับ ถ้าเราคิดบ่อยๆนะครับ สมองเราก็จะทำงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ วันนี้นะครับเรามาฝึกคิดปริศนาลับสมองประลองปัญญานะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ มีรูปยักษ์มาหนึ่งตน รูปคนแก่จูงเด็กนะครับ วันนี้ครูเจมส์ขอให้คิดกันเรื่องฉันคือใครในนิทานนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปคิดกันเลยข้อที่หนึ่งว่าเป็นใครนะครับ ถ้านักเรียนอ่านได้นะครับ อ่านไปพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นิทานเรื่องใดมีฉันทำให้เรื่องนั้นสนุกยิ่ง ฉันนั้นไม่มีตัวจริง ใหญ่ยิ่งกว่าใครมานาน มักใช้กระบองเป็นอาวุธ กินมนุษย์เขี้ยวใหญ่ใจหาญ เล่ามาแต่ครั้งโบราณ เรียกขานฉันว่าอะไร อ้าว นักเรียนคนใดคิดได้ลองตอบในใจนะครับ ถ้าใครคิดไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วรอฟังครูเจมส์เฉลยนะครับ อ้าว ครูเจมส์จะเฉลยด้วยรูปภาพก่อนนะครับ เห็นไหมอะไรครับ คำตอบคือยักษ์นะครับ เราไปต่อข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สอง แม่ฉันเป็นเงือกแสนสวย ตาช่วยพ่อพ้นยักษ์สี อยู่เกาะพิสดารนานปี ฤาษีสั่งสอนวิชา ม้านิลมังกรเพื่อนสนิท ไม้เท้ากายสิทธิ์มีค่า ฤาษีให้ตามบิดา ทายว่าฉันนี้คือใครนะครับ อ้าว ใครคิดได้แล้วคิดในใจนะครับ ถ้าคิดไม่ได้ ก็กดหยุดก่อนแล้วก็คิดดูก่อนนะครับ คิดได้แล้วก็กดต่อไปนะครับ ครูเจมส์ขอเฉลยเลยนะครับ เห็นไหม เฉลยว่าสุดสาครเก่งมากนะครับ นักเรียน ต่อไปไปข้อที่สามนะครับว่าเป็นใครนะครับ ฉันเป็นยักษ์มารหาญกล้า รักนางสีดาพาหนี ไปยังลงกาธานี พระรามตามตีโลมลัน ข้าศึกเก่งกล้าสามารถ เก่งกาจอย่างไรไม่หวั่น ฉันมีสิบหน้าแปลกครัน ตอบพลันฉันนี้คือใครนะครับ ใครมีสิบหน้านะครับ เรื่องอะไรเนี่ยมาจากเรื่องรามเกียรติ์แน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเฉลย ทศกัณฐ์นะครับ อ้าว เก่งมากนะครับ ใครตอบได้นะครับ เราไปข้อที่สี่กันดีกว่านะครับ ฉันลูกพระพายเก่งกาจ ฉลาดกว่าใครในล่า หาวเป็นดาวเดือนเกลื่อนฟ้า อาสาพระรามโลมลัน หากตายกายฟื้นคืนได้ เมื่อลมถูกกายกระชั้น ไม่กลัวแม้ทศกัณฐ์ ตอบพลันฉันนี้คือใคร อ้าวใครที่สู้กับทศกัณฐ์ได้นะครับตายแล้วลมพัดก็ฟื้นนะครับจากเรื่องรามเกียรติ์อีกแน่ๆนะครับอ้าวถูกต้องนะครับเฉลยคือหนุมานนะครับ ต่อไปไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าฉันอยู่บนฟ้าศักดิ์สิทธิ์ หน้าเขียวมีฤทธิ์เหลือหลาย มองเห็นทุกสิ่งรอบกาย มีตามากมายถึงพัน คนดีมีทุกข์ช่วยเหลือ จุนเจือเพื่อให้สุขสันต์ คนดีฉันคอยคุ้มกัน ตอบพลันฉันนี้คือใคร อ้าวใครเอ่ยนะครับมีร่างมีหน้าเขียวด้วยมีฤทธิ์ด้วยมีตาถึงพันตานะครับ อ้าวถ้าใครตอบได้แล้วตอบในใจนะครับตอบไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ อ้าวขี่ช้างทรงช้างเอราวัณมาเลยนะครับต้องเป็นพระอินทร์นะครับ เก่งมากนะครับใครตอบถูกนะครับ ไปข้อที่หกนะครับ ฉันนี้มีท้องยื่นป่องเที่ยวท่องขอทานทั่วล่า กินมากเมื่อหิวทุกครา กายาน่าเกลียดกว่าใคร ฉันขอชาลีกันหาพรากจากบิดายิ่งใหญ่ มารดาร้องแทบขาดใจ ฉันนี้คือใครตอบพลัน อ้าวตอบได้ไหมครับนะครับมีทองเป็นขอทานนะครับฝากเงินกับเพื่อนและเพื่อน ก็เอาเงินไปใช้หมดเลยนะครับเรื่องนี้นะครับมาจากเรื่องพระเวสสันดรนะครับอ้าวถ้าใครตอบไม่ได้ครูเจมส์เฉลยนะครับดูจากรูปภาพ เฉลยคือชูชกนะครับอ้าวเก่งมากนะนักเรียนไปข้อที่เจ็ดกันเลยนะครับวันนี้เราจะทายกันสิบข้อนะครับ ข้อที่เจ็ดฉันเป็นนักบวชอยู่ป่า พำนักกายาในอาสม ฉันไว้หนวดยาวถึงนม ใครทุกข์ละทมช่วยพลัน ใครดีใครชั่วเล็งรู้ ค้ำชูคนดีไม่หวั่น ถือศีลภาวนาทุกวัน ตอบพลันฉันนี้คือใคร อ้าว วรรณคดีไทยทุกเรื่องจะมีนะครับคอยช่วยเหลือนะครับพระเอกนางเอกนะครับ อ้าวใครคิดได้แล้วเก่งมากนะครับคิดไม่ได้ดูเฉลยนะครับ ถูกต้องนะครับ ฤาษีนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับนักเรียนอ่านทันอ่านไปพร้อมครูเจมส์เลยนะครับฝึกอ่านไปในตัวนะครับ เมื่อเล็กฉันอยู่ในหอยแม่ต่อยทิ้งไปใจหาย ศัตรูจึงเห็นรูปกายจับได้ถ่วงทิ้งสายชน พญานาคช่วยชีวิตไว้มอบให้นางยักษ์อีกหน ผิวทองมีทั่วกายตน หลอกคนเป็นเงาะคือใคร อ้าวเรื่องนี้คุ้นๆนะครับ ทางช่องเจ็ดสีนะครับก็มีนะครับหนังจากจากวงวงนะครับตอนเช้านะครับ อ้าวคิดได้แล้วนะครับเก่งมากถ้าคิดไม่ได้ดูครูเจมส์เฉลยนะครับ นี่ เฉลยสังทองนะครับเรื่องนี้เป็นมาจากเรื่องสังทองนะครับข้อที่เก้านะครับ ฉันอยู่ในถ้ำใต้น้ำ ร่างกายกำยำสูงใหญ่ ลักตัวพระอภัยมณีไป หวังไว้ให้เป็นสามี ฉันแปลงกายเลิศเฉิดฉาย มิให้รู้เห็นเป็นยักษ์สี สินสมุทรคือบุตรที่มี ฉันนี้คือใครทายมา อ้าว ข้อนี้มาจากเรื่องพระอภัยมณีแน่ๆเลยนะครับ ที่ลักตัวพระอภัยมณีไปเป็นใครนักเรียนคิดดูนะครับ อ้าว คิดได้แล้วเก่งมาก แต่คิดไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ เป็นนางผีเสื้อสมุทรนะครับ อ่า เราไปดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะครับ ฉันเป็นธิดาสุดท้อง เป็นที่รักของพ่อแม่ ถึงคราหาคู่ดูแล มองเห็นรูปแท้เงาะปลอม จึงโยนมาลัยไปให้ บิดาจึงไล่อยู่กระท่อม พระอินทร์ช่วยพ้นตรมตรอม คิดพร้อมบอกชื่อคือใคร อ่า มาจากเรื่องสังทองอีกแล้วนะครับ น้องสาวคนเล็กที่ไม่เลือกใครเลยนะครับ ต้องไปจูงมือมานะครับ ไปจูงมือเจ้าเงาะมานะครับ คิดได้หรือยังเอ่ย อ้าว ถ้าคิดได้แล้วเก่งมาก คิดไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ อ้าว เฉลยว่า รจนานะครับ อ้าว สำหรับฉันคือใครในนิทานวันนี้สิบข้อนะครับ นักเรียนฝึกคิด ได้ความรู้ทั้งในด้านวรรณคดีนะครับ แล้วก็ได้ใช้สมองนะครับ ในการพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วนักเรียนก็จะเก่งขึ้นนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามนะครับ ถ้านักเรียนคนใดสนใจผลงานของครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ทาง Facebook ก็เข้าไปที่เพจเก่งไทยกับครูเจมส์นะครับ หรือทางช่อง YouTube นะครับ ก็ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ถ้านักเรียนคนใดชอบใจก็ไปกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์นะครับ สร้างคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจคิดคำถามนะครับ ฝึกคิดกันอย่างดีมากเลย วันนี้ครูเจมส์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ